สวัสดีค่ะ มาชวนถักหน้ากากโครเชต์แบบที่สองกันนะคะ แบบนี้ก็ไม่ยากค่ะ ชิ้นงานที่เสร็จแล้วจะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ สิบสี่ เซน ส่วนความกว้างนะคะ ความกะ ความกว้างครึ่งหนึ่งนี่อยู่ประมาณ เก้า เซนค่ะ ใช้ไหมคอตตอน สี่ ply กับเข็มโครเชต์เบอร์ สี่ นะคะ หรือหัว สองจุดห้า มิล เริ่มต้นด้วยโซ่ สี่สิบสี่ ค่ะ ถักโซ่ สี่สิบสี่ เสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่หนึ่ง ด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อด้วยพันครึ่งควักนะคะ อีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพันหนึ่งควัก ต่อไปอีก ยี่สิบ ยี่สิบแปด หลักค่ะ พันหนึ่งควักนะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบแปด หลัก หลังจากพันหนึ่งควักไปครบ ยี่สิบแปด หลักแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อด้วยพันครึ่งควักอีกสี่หลัก เสร็จแล้วจบแถวที่หนึ่งด้วยควักธรรมดาสี่หลักค่ะ ขึ้นแถวที่สองนะคะ โซ่หนึ่ง ควักธรรมดาสี่หลัก ต่อด้วยพันครึ่งควักอีกสี่หลักค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ควักหน้านะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ สลับไปควักหลัง แล้วก็สลับมาควักหน้าอีกนะคะ สลับไปควักหลัง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ยี่สิบแปด หลัก เสร็จแล้วต่อด้วยพันครึ่งควัก สี่หลัก แล้วก็ควักธรรมดาอีก สี่หลัก จบแถวที่สองค่ะ กลับด้านเริ่มแถวที่สามนะคะ โซ่หนึ่ง ควักธรรมดา สี่หลัก พันครึ่งควักอีก สี่หลักค่ะ อันนี้เราจะเริ่มด้วยควักหลังนะคะ เพราะว่าแถวที่แล้วเราควักหน้าก่อน แถวนี้เราจะควักหลังก่อน สลับกันนะคะ ควักหลังขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วควักหน้า กลับไปควักหลังค่ะ กลับมาควักหน้าอีกครั้ง หลังจากควักหน้าควักหลังสลับกันจนครบ ยี่สิบแปด หลักแล้วนะคะ ชิ้นงานจะได้ประมาณนี้ แล้วก็เรามาต่อที่พันครึ่งควักค่ะ สี่หลัก สาม สี่ นะคะ เสร็จแล้วควักธรรมดาจบแถวที่สามอีกสี่หลักค่ะ สาม สี่ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ แถวที่สี่ แถวเลขคู่เราก็จะทำเหมือนแถวที่สอง ส่วนแถวเลขคี่ก็จะทำเหมือนกับแถวที่สามนะคะ หลังจากถักเสร็จครบ สิบห้า แถวนะคะ ชิ้นงานเราจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ตัว Mask เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายคล้องหูทั้งสองด้านค่ะ ถักโซ่ เจ็ดสิบ นะคะ เป็นสายคล้องหูด้านแรก เสร็จแล้วนะคะ จับปลายอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะควักธรรมดาลงไปที่มุมนี้นะคะ ควักธรรมดาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สอง สาม นี่เราจะเก็บด้าย เก็บปลายด้ายไปในตัวนะคะ พอถักเสร็จครบ ยี่สิบเอ็ด หลักนะคะ มันจะอยู่ช่วงกลางมาร์คพอดี อันนี้เราจะรวบสองห่วงด้วยกันค่ะ ควักครั้งที่หนึ่ง ควักลงไปอีกครั้งครั้งที่สองนะคะ แล้วค่อยรวบพร้อมกันทีเดียว แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยควักธรรมดาอีก ยี่สิบเอ็ด หลัก จบด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราต่อสายคล้องหูอีกด้านหนึ่งด้วยโซ่ เจ็ดสิบ เหมือนเดิม ถักโซ่ไป เจ็ดสิบ ครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาที่ปลายด้านที่เหลือนะคะ มุมด้านที่เหลือเราควักธรรมดาลงไปอีก ยี่สิบเอ็ด หลัก เสร็จแล้วควักรวบทั้งสองห่วงด้วยกันนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วค่อยรวบค่ะ ต่อด้วยควักธรรมดาอีก ยี่สิบเอ็ด หลัก ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานเรา เดี๋ยวเราจะตัดด้าย ตัดปลายด้าย แล้วก็เก็บด้ายให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เรียบร้อย ชิ้นงานประมาณนี้นะคะ ถักไม่ยากเลย แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ